ครับวันนี้ผมนำหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มาให้ชมกันว่าเป็นอย่างไร หลวงพ่อเงินบางคลานนั้นเนื้อค่อนข้างจะอมเขียวเป็นลักษณะ ของพระหล่ออมเขียวนิดๆนะครับพระหล่อทองเหลืองที่ผสมทองคำจะมีอมเขียวนิดๆเป็นหลักการอยู่แล้วนะครับ พระหล่อนั้นอ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจะมีความสวยงาม นะครับ เป็นการสวยงามเป็นการเก็บจากหุ่นเทียนนะครับ เดี๋ยวลองมาส่องดูดีกว่าครับว่ามีความสวยงามอย่างไรนะครับ นี่นะครับใบหน้าเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับว่าจะเป็นเกล็ดเล็กๆถ้าเราลงกล้องไปนะครับ เกล็ดเล็กๆอยู่ในเนื้อพระเป็นเกล็ดทองอย่างนี้นะครับของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้ที่มีมูลค่าสูงหลายสิบล้านเป็นลักษณะนี้นะครับ เส้นจีวรที่ลงมาก็ต้องงุ้มเข้าไปในมืออย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ การ ดูการแต่งนะครับแต่งไหมครับดูความคมชัดของเส้นจีวรในการแต่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีตาพระอินทร์ด้วยเห็นไหมครับ ลักษณะพระต้องเป็นลักษณะนี้นะครับพระหล่อนะครับ เดี๋ยวพยายามซูมให้ดูเห็นไหมครับเห็นเกล็ด เกล็ดกระดีหรือเกล็ดทองเนี่ยเต็มเต็มองค์พระเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ศีรษะต้องทั่วองค์นะครับ ทั่วองค์เป็นลักษณะนี้นะครับพระหล่อนะครับต้องมีคราบกี้เบ้าอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อต้องกลับด้วยนะครับแล้วก็จุดตายก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่เนื้อตรงนี้นิดนึงนะครับ ตายของการเล่นพระนะครับแต่จุดตายไม่สำคัญเท่ากับเนื้อพระนะครับเนื้อพระและพิมพ์ทรงต้องให้ได้ต้องมีความเก่าอย่างนี้นะครับ พระก็จะมี มีทั้งคราบแดงๆคราบดำๆอยู่ด้วยครับบางทีกล้องมันพยายามซูมไม่เห็นนะครับ นี่นะครับจะมีคราบแดงๆคราบดำๆการตัดช่อต้องตัดแบบนี้นะครับถ้าตัดช่อกลมแบบกลมดิกเลยอย่างเงี้ย อาจจะเกได้เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับเพราะเวลาเข้าหุ่นเทียนแล้วเอาช่อที่แปะที่ก้นเนี่ย เวลาน้ำระวังเต็มแล้วเนี่ยมันต้องทะลักออกมา ท่อมันก็จะละลายถูกไหมครับ ทะลักออกมาก็ต้องมีรอยอย่างนี้ครับจะไม่กลม รอยช่อนั้นจะไม่กลมนะครับจะค่อยกลมดิกเลยมันผิดปกตินะครับ จะต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับเป็นธรรมชาติเนื้อพระก็ต้องมีทั้งแดง มีสีแดงแดงดำดำปะปนกันไปนะครับคราบคราบแดงๆที่เกาะอยู่นะครับ ผิว ต้องวันนะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นพระสวยแชมป์นะครับ ผมก็พยายามทำให้ดูนะครับซูม ซูมให้ดู พอเห็นไหมครับผมก็พยายามจับโฟกัสให้ ให้ให้ได้ พระองค์นี้เป็นพระสวยนะครับมีมูลค่าหลายสิบล้านถ้าเอามาออกมาจากเซฟนี่ก็ ก็ต้องระวังนะครับ